ผมจ่าโทโกเมศทองบุญชู อายุก็ห้าสิบสามปีนะครับ จากเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติพื้นที่ภาคใต้ เรามีภารกิจหลักนะครับก็เรื่องของการจัดการภัยพิบัติ ที่เกิดจากธรรมชาติเราเชื่อว่าการจัดการภัยพิบัติเนี่ย ตัวชุมชนตัวชาวบ้านผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเครือข่ายก็เลยจำเป็นจะต้องส่งเสริมให้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ย เป็นคนที่ลุกขึ้นมาจากการภัยพิบัติโดยตัวของเขา ภายใต้ความร่วมมือกับท้องถิ่นท้องที่และก็ภาคีหน่วยงานราชการเราทำงานมาสามปีเราสร้างสนับสนุนให้เกิดศูนย์การจัดการภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยสี่สิบแปดศูนย์ ในระดับศูนย์ตำบลนะครับแล้วก็ศูนย์ระดับภูมิเวชที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเรือมีเสื้อชูชีพมีระบบวิทยุสื่อสารการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันและมีมีชุดความรู้ในการจัดการภัยพิบัติเนี่ย เรามีอยู่หกศูนย์ แล้วเรามีศูนย์สนับสนุนเป็นของเครือข่ายเนี่ยอีกหนึ่งศูนย์ เรามีกำลังอาสาสมัครอยู่ทั้งหมดเนี่ยร่วม สองพัน แล้วก็มีชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ถือว่าเป็นอาสาสมัครที่มีศักยภาพสูงระดับหนึ่งเรามีอยู่หนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนนี้มีศักยภาพสามารถช่วยภัยได้ ผ่านหลักสูตรการจัดการภัยพิบัติ ทุกกรณีภัยเราห้ามภัยพิบัติไม่ได้ แต่เราสามารถปรับตัวให้อยู่กับภาวะภัยพิบัติโดยเสียหายน้อยที่สุดอันนี้คือเป้าหมายสิ่งที่เรา ต้องการ แล้วเราอยากเห็นคน ทั้งหมดเนี่ยครับมีจิตอาสาว่างานเรื่องการจัดการภัยพิบัติไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราผู้เสี่ยงภัยสามปีที่ทำงานภายใต้การสนับสนุนสสส เราได้สอนให้ ให้ ให้พี่น้องพวกเราเนี่ยนะครับ ใช้โอกาสตรงนั้นพัฒนาตัวเอง แล้วเขาสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองนั่นคือความภาคภูมิใจที่สุด ร่วมกันเราทำได้